จะช่วยลดโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อเอดส์ที่กำลังระบาดหนักในประเทศไทยขณะนี้ครับ
ค่ะในปี 2538 นี้นะคะ อัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยเพิ่มมากยิ่งขึ้นจนน่าตกใจค่ะ
ตอนนี้เนี่ยกลุ่มของผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่ได้เป็นแค่กลุ่มของนักเที่ยวนะครับ แต่ยังรวมถึงลูก
เอา ปิดทำไมคะคุณเอื้อย
ข่าวแบบนี้ฟังแล้วก็หดหู่ใจเปล่าๆค่ะด็อกเตอร์ คนติดโรคเอดส์ตายกันเป็นเบือ ไม่รู้ว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมอะไร
พี่จะช่วยพวกเขา
คนเป็นโรคเอดส์ต้องตายสถานเดียวนะคะ รักษาไม่หาย ด็อกเตอร์จะช่วยพวกเขายังไง
ฉันจะวิจัยยารักษาโรคเอดส์
ฮะ ด็อกเตอร์ทำจริงๆเหรอคะ
ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้คุณ
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้คะท่าน ตอนนี้เอดส์กำลังระบาด ยอดผู้ป่วยที่ติดเชื้อเอดส์ก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ท่านคะ ดิฉันมั่นใจนะคะ ว่าถ้าเราผลิตยาต้านรีโทรไวรัสตัวนี้ขึ้นมาได้ ต้องขายได้ค่ะ
บริษัทยาข้ามชาติเนี่ยเขาผลิตยาต้านไวรัสเอดส์เนี่ยได้ตั้งนานแล้วคุณ
ดิฉันทราบเรื่องนี้ดีค่ะ แต่ยาของเขาเนี่ยมีราคาแพงมากนะคะท่าน มีคนแค่600คนเท่านั้นที่จะซื้อยาตัวนี้มารักษาตัวได้ แต่ผู้ป่วยที่ต้องการยาเนี่ยมีราวๆ150,000ไอเดือนหนึ่งค่ายาก็ 2-3 หมื่นบาทต่อเดือน ใครมันจะมีปัญญาไปซื้อกินคะ
แต่มันยากเกินความสามารถคนไทย แล้วใครที่ไหน เขาจะกล้าซื้อยารักษาโรคเอดส์ที่ผลิตในประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างเรา
ทำไมคะ ยาที่ผลิตในไทยมันไม่ดีตรงไหน
คุณอยากทำอะไรก็เชิญเลย ผมไม่มีอะไรจะคุยกับคุณละ ขอแค่อย่าหาเรื่องทำให้ผมและทุกคนในองค์การเดือดร้อนก็แล้วกัน แต่พนันได้เลยนะ คุณไม่มีวันทำสำเร็จดร.กฤษณา
ถ้าดิฉันทำสำเร็จเมื่อไหร่ คุณจะเป็นคนแรกที่ดิฉันจะบอก ท่านผอ.ลิขิต